สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ รถแบ็คโฮเข้าพื้นที่ เกิดอะไรขึ้น มาดูกันค่ะ จ่ามอส จ่ามอสบอกว่า ข้อยบอกว่าอย่าลง อย่าลง นาลอกเป็นเหตุนะคะ บักอย่างลึกเลย ย่างมาแต่พุ้น แต่ว่ามาแอ่งแม่งอยู่หม่องสิข้ามคันแทนานะคะ แต่เป็นงานอะไรวุ้นไม่แน่ใจ ขุดสระหรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละ คลอง เฮ็ดเป็นคลอง คลองอิหยังก็บ่รู้ ก็กราบขออภัยเด้อคันบ่ชัดเจน กำลังจะข้ามคันแทนาไปฝั่งนั้นนะคะ ข้ามไปไม่ไหว ติดลมก่อน
วิ่งเข้าไปเลย กระจกเลย ก็เลยกดไว้แบบนี้เหรอ พวกกระจกแตกเลยตอนนั้น ใช่ เปิดลองไม้เลย
โอ้ย อย่างอันตรายเลย เดินเข้ามารถคันอีกคันมาช่วยนะคะ เดินเข้ามาดินยุบเลย โอ้ กะทิล้วนๆ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กำลังขุดดินออกนะคะ เราก็อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ คนเยอะซะเหลือเกิน เราอยู่เป็นเบื้องหลังดีกว่า ตอนนี้ก็มัดโซ่แล้วนะคะ มัดโซ่ในแท็ก แต่ไม่รู้ว่าเขาจะดึงถอยหลังหรือยังไงไม่แน่ใจ โอ้ จ่ามอสลงเกาะโซ่เองเลย อ้าว เอา ลงมา โอ้ ยกมือขึ้นมาได้แล้ว ก่อนหน้านี้ยกมือไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าหัวจะทิ่ม แต่ว่าอีกคันมาดึงขึ้นไม้แล้ว ดึงถอยหลังขึ้นไม้นะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าไม่ละเอียดยังไงไปดูต่อที่ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ วุ้นก็จะเป็นเบื้องหลังคร่าวๆนะคะ ในภารกิจการกู้แบ็คโฮ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ยังไงก็กราบขออภัยเด้อ เพราะว่าคนมันเยอะ คนมันหลาย บ่มีหม่องยืนพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่ง ภารกิจยังดำเนินต่อนะคะ ตอนนี้ยุงกัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุงกัดวุ้นโปเบิด ก็เลยมานั่งอยู่ท้ายรถกระบะ ซูมให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ บรรยากาศกู้รถแบ็คโฮ โอ้ ตี๋เล็กหอบฟาง โอ้ เผลอแป๊บเดียวขึ้นมาได้แล้วนิดนึง พ้นขีดอันตรายนะคะ ดึงถอยหลัง